บ๊ายบายนะจ๊ะบ๊ายบายนะจ๊ะโอ้ยหนู โอเคโอเคให้เลอะก็ได้ให้เลอะก็ได้โอเคโอเคโอเคเอาเลอะจริงๆเลยบ๊ายบายเด็ก ไปไหนมาคะ ไปไหนมาคะ งานเรามีที่ไหนคะนัททิว
งานมีที่ไบเทคบางนา
แต่
เขานึกว่าเวทีอยู่เมกะบางนา
เก่งเนาะทำผมเมกะขึ้นงานที่ไบเทคเนาะเก่งนะ ทำสีผมไม่เข้ากับธีมงาน
นะครับให้กับน้องๆนะครับในหลาย ๆ โรงเรียนด้วยกันนะครับและเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกันนะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับท่านใดที่สนใจ อยากจะไปเดินเยี่ยมชมทางบอร์ดนิทรรศ
สุดหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ ก็คงจะรักมากมาย เพราะรอคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน ไม่เคยสัญญา ไม่เคยพูดว่ารักเลย หัวใจเจ้าอาย
ราคาเปิดประสบการณ์ใหม่วิ่งงานกันค่ะทุกคน ไหน ไปรถไฟฟ้าค่ะ วิ่งค่ะรองเท้าวิ่งพร้อมมากค่ะไปค่ะ สนุกมาก คนสนุกมากนะจ๊ะ หาทางขึ้นก่อน
การ
วิ่งงานกันสนุกสนานมากๆ เป็นประสบการณ์ใหม่นึกว่าใครมาซบตกใจ
มาเร็วเร็วแม่นมแม่นมแม่นม พี่คำจุงแม่นมด้วย เอ้ย หนุกหนานแล้วค่ะ
ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคยเขาว่าไม่ รัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสัก
มาม่าค่ะ มาม่า หนูจะต้องคู่กับใครเท่านั้นนะมาม่า
เต้ยเท่านั้นนะคะ เต้ยเท่านั้น
มาม่าถึงกับร้องไห้
เต้ยเต้ยเต้ยนี่เชียร์
มีเต้ยต้องมีใครคะ
เชียร์ไง
และมีเชียร์ต้องมีใครคะ
เต้ยค่ะ
มาม่า
เต้ย เชียร์
ฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอยู่ไกลๆ
ของพี่กู่นั่นเองนะครับพี่กู่เอกสิทธิ์นะฮะเรื่องแรกเลยครับรักโกหกออกอากาศพฤษภาคมนี้ได้ชมกันแล้วนะครับเรียนเชิญนะฮะ คุณน้ำตาลชลิตา
นิววงศกรค่ะ
คุณเพชรบุญญาพรครับ
จะกี่โมงก็ยังไม่นอนแต่มีเธอเป็นภาพสะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึงถ้ามันคือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะรักคนอยู่ไกลๆที่ย้อนมา มาหากัน
เนี่ยค่ะ อันข้างนอกก็ได้
จะ ความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริง
เปิดมิติใหม่ในการขึ้นรถไฟฟ้า
ความพงเนี่ยนะ
<laughs> ขึ้นพร้อมพรแต่ลงพร้อมพง โอ้ย
ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย อยากจะพาน่าจะลงแคปชั่นนี้แน่เลย
ขึ้นพร้อม
คือความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆ
มีของกินมาให้
อ๋อขอบคุณค่ะ คิว
สะท้อนติดอยู่ ในใจ ถ้ามันคือความคิดถึงฉันเองก็คงคิดถึง ความลึกซึ้งก็ลึกสุดๆหัวใจ ถ้ามันคือรักจริงๆก็คงจะรักมากมายเพราะเราต้องอยู่ไกลๆที่
น้องเชียร์ น้องคะน้อง ไม่ได้เพราะหันอยู่แล้ว
แฟนๆขับอะไรลูกเจี๊ยบเหรอคะเชียร์ แฟนๆเชียร์ เชียร์นะคะ ก็ปันใจมาให้เจ็บได้นะคะ
เปิดมิติใหม่ในการขึ้นรถไฟฟ้า
พร้อมพงษ์เนี่ยนะ
<laughs> ขึ้นพร้อมพรแต่ลงพร้อมพงษ์
โอ้ย ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย เดี๋ยวจะพาน่าจะลงแคปชั่นนี้แน่เลย